อ่า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อันนี้เป็นหัว ส่วนสุดท้ายของหัวข้อย่อยนี้แล้วก็คือ เราจะมาหาค่าจตุภาคที่สอง จตุภาคที่สาม และจตุภาคที่สี่ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าเราสามารถหาค่าไซน์ cos ของเซตาตั้งแต่ศูนย์ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพายได้ ถ้าเรารู้ค่าของเซตาตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพาย อ่า ถ้าเรารู้ก็คือจากวงกลมหนึ่งหน่วย ถ้าเรารู้ศูนย์ถึงสองพายก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้ศูนย์ถึงสองพายส่วนสอง ขอโทษค่ะ ก็คือถ้าเรารู้ศูนย์ถึงพายส่วนสอง เราก็สามารถหาค่าจากจุดอื่นๆได้ อ่า งั้นเรามาดูหัวข้อนี้เราจะแบ่งเป็นสามหัวข้อก็คือหัวข้อที่หนึ่งก็คือ ค่าเซตาอยู่ในจตุภาคที่สอง แล้วก็จตุภาคที่สาม และจตุภาคที่สี่ค่ะ ทำไมเราถึงไม่สนใจจตุภาคที่หนึ่ง เพราะว่าเรารู้อยู่แล้ว เพราะว่าจตุภาคที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ อ่า เรามาดูจตุภาคที่สองกันเลยนะคะ ค่ะ จตุภาคที่สอง ก็คือ อ่า ครูจะสมมุติให้ ครูจะสมมุติให้จุดนี้เป็นจุด P dash ตรงนี้เป็นจุด P dash ซึ่ง P dash ของเราก็จะได้ค่าคู่อันดับ x dash แล้วก็ y dash ก็คือจะได้ค่าตรงนี้ก็คือ ก็คือจะได้ค่า จะได้ค่า ไซน์ เซตา จะเท่ากับค่าไซน์ก็คือค่าของอะไรคะ ค่าของ y y ในตรงนี้ก็คือจะเท่ากับ y dash อ่า ต่อไปก็คือค่าของเราจะได้ค่าของ cos ก็คือค่าของ cos ตรงนี้ก็คือ x dash อ่า ถัดมาครูขอสมมุติก็คือสมมุติตรงนี้จุดตรงนี้ถึงจุดตรงนี้จะเท่ากับ อัลฟา แล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือค่าของเซจะเท่ากับเซตา อัลฟา ก็คือ อัลฟาบวกเซตา อัลฟาบวกเซตาจะเท่ากับอะไรคะ คือจุดตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือเซตา แล้วก็ตรงนี้ถึงตรงนี้อัลฟาบวกกันจะเท่ากับครึ่งวงกลมก็คือค่าของพายนั่นเอง อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาใช้กัน อ่าต่อมาครูขอก็คือครู ขอสะท้อนนะคะ จุด P สะท้อน ผ่านแกน y ก็คือ y มอง y เป็นกระจก อ่าเรามาดูกัน มอง y เป็นกระจกนะคะ จากค่า y เรามาดูค่า y ก็คือ จากค่า y ตรงนี้ก็คือ y dash y ค่า y ก็คือเป็นกระจกแบบนี้ เป็นกระจกก็คือค่าคู่อันดับ y ก็คือเรามาดูความสัมพันธ์ก็คือ y กับ y dash เป็นยังไงกันคะ ก็คือ ส่วนสูงเท่ากัน ก็คือจะมีค่าเท่ากันนั่นเอง เรามาดูค่า x ต่อนะคะ คู่อันดับก็คือที่ค่า x ก็คือ x dash กับ x ตรงนี้มีค่าเป็นยังไงกันคะ ก็คือ x ตรงนี้ก็คือ x ตรงนี้ก็คือระยะห่างตรงนี้กับระยะห่างตรงนี้ มีค่าเท่ากันเพราะว่ามันสะท้อนกัน อ่าดังนั้นมีค่าเท่ากัน แต่เครื่องหมายต่างกันเพราะว่าอันนี้ไปทางขวา อันนี้ไปทางซ้ายใช่ไหมคะ ค่ะ ครูขอให้ครูขอ อ่าลบ x ละกัน โอเค เรามาดูค่า y ก่อนนะคะ ค่า y ค่า y ของเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่า y อยู่ตรงนี้ก็คือ ค่าของ ตรงนี้ก็คือตรงนี้คือเท่าไหร่คะ คือ อัลฟาทำไมถึงเป็นอัลฟาเพราะว่าเราสะท้อนกัน ความยาวตรงนี้เป็นอัลฟาตรงนี้ก็เป็นอัลฟา อ่าเข้าใจกันนะคะ ค่ะ ก็คือจะเท่ากับ ไซน์ค่า y คือค่าของ ไซน์ตรงนี้ก็คืออัลฟา ต่อมา y dash อ่า y dash ที่เราหากันแล้วเมื่อกี้ ก็คือจะเท่ากับ ไซน์เซตา ซึ่งเซตาของเราจะเท่ากับเท่าไหร่อ่าก็คือถ้าเราย้ายค่าตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะหาค่าของเซตาก็คือเซตาจะเท่ากับ พายลบอัลฟา ตรงนี้พายลบอัลฟา มาเขียนตรงนี้เลยนะคะ คือค่าเซตาของเราจะเท่ากับ ไซน์ อัลฟาก็คือพายลบ เซพายลบอัลฟาอันนี้เหมือนเดิม ได้มาแล้วสูตรที่หนึ่ง ต่อไป เราไปดูค่าของ x นะคะ ค่าของ x ก็คือ x ของเราก็คือค่าของอะไรคะ ค่าของ cos เราเขียนลบก่อน cos cos อะไร cos alpha ต่อไป x dash ที่เราหาแล้วก็คือ cos theta ซึ่งค่าเซตาของเราจะเท่ากับ cos pi ลบ alpha นี่ลบ cos อัลฟาอ่าเราได้สูตรที่สองกันมาแล้ว ก็คือ ลบ cos อัลฟาจะเท่ากับ cos พายลบอัลฟามาดูสูตรที่เขียนสวยๆนะคะ ก็คือแบบนี้ ก็คือ sin พายลบอัลฟาจะเท่ากับ sin อัลฟาเมื่ออัลฟามากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่าพายส่วนสอง แล้วก็ได้ cos พายลบอัลฟาจะเท่ากับลบอย่าลืมมี cos มีลบ ลบ cos อัลฟาเมื่ออัลฟามากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่าพายส่วนสองนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างข้อนี้เลย ตัวอย่างบอกว่าเมื่อกำหนดบอกว่าเมื่อกำหนด ไซน์พายส่วน สิบสอง จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองหก และ cos พายส่วน สิบสอง จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหก จงหาค่าของไซน์พายส่วนไซน์สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง และ cos สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง อ่าเราก็คือ สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง อยู่ตรงไหนคะ ในวงกลมหนึ่งนี้คือ สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง ตรงนี้ก็คือพายส่วนสอง เกินพายส่วนสอง แต่ยังไม่เลยพายใช่ไหมคะ แสดงว่าอยู่ในจตุภาคที่สองอ่าตามสูตรของเราเลย งั้นเรามาเขียนกันเลยนะคะ คือ ก็คือวิธีทำ วิธีทำ ก็คือจาก สิบเอ็ด พาย เราหาค่า สิบเอ็ด พายส่วน สิบสอง ก่อนนะคะ สิบเอ็ด พายส่วน สิบสอง จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือจะเท่ากับตามสูตรก็คือพาย แล้วก็ลบอะไรสักอย่างตรงนี้ อะไรสักอย่างตรงนี้ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือเท่าไหร่เอ่ย ก็คือพายส่วน สิบสอง นั่นเอง พายส่วน สิบสอง อ่าดังนั้นค่าของไซน์ไซน์สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง จะเท่ากับตามสูตรก็คือไซน์พายส่วนอัลฟาอัลฟาคือตัวนี้จะเท่ากับไซน์อัลฟาก็คือไซน์พายส่วน สิบสอง เราจะไม่เราจะไม่สนใจตัวข้างหน้าเราจะเอาแค่ตัวข้างหลังอ่าต่อไป ซึ่งค่าไซน์พายส่วนสองเขากำหนดไว้แล้วก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดสองหก ดังนั้นไซน์พายส่วน สิบสอง จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองหก นั่นเอง ต่อมาค่าของ cos มาดูค่าของ cos นะคะ cos สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง จะเท่ากับค่าของ cos ตามสูตรก็คือต้องติดลบ แสดงว่าตัวนี้จะเท่ากับลบ cos สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง เอ๊ะ สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง ซึ่ง สิบเอ็ดพายส่วน สิบสอง เราหาค่าได้แล้วเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ เพราะว่าก็คือลบ cos ตัวตรงนี้ก็คือจะได้เท่ากับตัวหลังใช่ไหมคะ ก็คือพายส่วนสิบสองแป๊บเดียวมัน liquid liquid ก็คือพายส่วนสิบสองอ่าซึ่งค่าของพายส่วนสิบสองเข้าให้แล้วก็คือ ศูนย์จุดเก้าหก อย่าลืมติดลบนะคะ